อ้าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ทุกคนนะครับอ้าวนี่ผมเล่นเกม Sleeping Dogs นะครับเราจะมาหาปืนครับทำยังไงหาปืนได้ง่ายๆครับนะครับนี่คือวิธีของผมนะครับถ้าซ้ำแบบใครก็ขอโทษด้วยครับนะครับ อ้าวนะครับเห็นคนอยู่ตรงนี้ครับเราก็วิ่งเข้าไปเฮ้ย yo what's up guy แล้วก็ ทำอย่างนี้ครับอ้าว เอาด่ากูเหรออ้าวด่าครับอ้าวอันเก่าเหรออ้าวตอบโต้เหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โห อ้าวอ้าว
วิธีหาปืนนะครับ
อ้าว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  อ้าว อ้าวไปไหนละอ้าวมาสิลุกขึ้นมา อ้าวครับ ไม่ได้ครับตอนนี้ขอโทษดีครับ ครับ มาครับ อ้าว อ้าว อ้าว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  นี่ครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อ้าวนี่ครับได้ผลแล้วครับมาแล้วครับไอสัตว์ตำรวจมาแล้วครับ อ้าวครับเราก็ไปหาไอ้เหี้ยตำรวจคนนี้นะครับ รถที่มัน มาครับ เมื่อติด2ดาวนะครับ ติด2ดาวมันจะเริ่มใช้ปืนแล้วครับเราก็วิ่งไปหา
เอาปืน
ไหน
โอเคครับเราจะได้ปืนแล้วนะครับ
นะครับนี่ครับเห็นไหมครับได้ปืนแล้วครับและเราก็เด็กแว้นครับมา ไปกันเลยครับ อ้าวไปได้ครับนี่ครับได้ปืนแล้วหนีครับ โอ้ยสัตว์ขอโทษดิครับคือปากมันไปครับอ้าว ขี่ยังไงให้ขี่ร้อยนะครับ อ้าวโอ้ยโทษครับโทษครับครับในเมื่อเราติด3ด้าน เราก็ หารถคันดีๆสักคันนะครับ อ้าวอย่าชนสิครับ อ้าวครับอ้าวกวนตีนแล้วครับอ้าว ซูมครับซูมครับ อ้าวครับ วิธีหนีตำรวจของผมนะครับ เราขี่ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราก็ยิงล้อมันนะครับ เดี๋ยวรถมันระเบิดตายห่าครับนี่ครับ แต้มนี่ครับไปแล้วครับหนึ่งคันครับ คันที่สองครับ โอ้ยแป๊กครับ สามครับ นี่ครับ อ้าวเราก็หนีครับ อ้าวครับหาง่ายๆนะครับหาแบบอาบารากุครับ อ้าวแป๊กนิดนึงครับ นี่ครับโอ้ยแท็กซี่ครับโอ้ยตายแล้วครับ โอ้ยผิดพลาดนิดหน่อยครับไปครับ ไม่ต้องกลัวครับ เราหนีได้ไม่ต้องกลัวครับ โอ้ยติดบักครับอ้าวกวนส้มตีนแล้วครับ ตำรวจแม่งโง่ครับ โง่จะตายครับตำรวจเกมนี้ครับ ไปครับนี่ครับ ดีครับนี่ครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ
เพลงไม่ได้ใจเลยครับเพลง
ครับเพลงเคี้ยอะไรไม่รู้ครับเปลี่ยนเพลงครับ เปลี่ยนครับ นะครับ4 ดาวแล้วครับเหมาะมากครับ อ้าวชนกูครับ อ้าวกวนส้นตีนกูแล้วครับ กวนส้นตีนกูนักเหรอ กวนส้นตีนกูนักเหรอ ใช้ลูกซองครับ เอาตายเลยครับ อ้าวตายเรียบร้อยครับวิธีหาปืนแบบเรานะครับตายพร้อมครับ ทำไมแม่งกวนตีน ผมก็จบเพลงนี้นะคุย อ้าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาหาปืนกันนะครับอ้าวหายังไงครับ ง่ายๆครับน้องพี่บอกน้องใช่ไหมห้ามสูบบุหรี่ที่สาธารณะ อ้าวกวนตีนไอ้แก ไอ้สัตว์อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ไม่ฟังกูเหรอ เอาไงวะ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 ฮะ ฮะ ฮะเก่าเหรอเก่าเหรอเก่าเหรอ บอกไงห้ามสูบไงอ้าวเรียบร้อยครับ แม่ง ตำรวจไหน นี่ครับ ครับ สเปคครับ เรียบร้อยครับ ครับถ้าจะขึ้นรถนะครับแนะนำให้เป็นรถไอ้รถสี่ล้อนะครับอย่าขึ้นมอเตอร์ไซค์ครับ ครับ ขึ้นเลยครับนี่ครับ เร็วๆนะครับ เอาไม่ถึงขนาดนั้นครับอย่าให้มันยืนยิงมากนะครับเดี๋ยวตายห่านะครับอ้าว นี่ครับเราก็ขี่รถหนีนะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเลือดก็เพิ่ม ตอนนี้ใจเย็นๆก่อนนะอ้าวแบบบารากุนะครับขี่ยังไงให้ขี่อร่อยครับขี่แบบนี้ครับขี่แบบบารากุ ครับ ไม่ได้ไม่เดินไปขึ้นวะ เพราะว่ามันอยู่บารากุนะครับ
มันเดือดบาลาโกะครับเรื่องมันไม่เพิ่ม
ดีโชว์เลยครับนี่ครับคุณตำรวจโง่ครับดีไม่เป็นครับชนเลยครับ นะครับ
มันไม่เคยได้เรียน Need for Speed ครับมันเลยเป็นกัน
ครับตำรวจโง่ครับ มือทักษะนี่เขาสปีดเยอะครับ ดีโชว์ครับนี่ครับนี่ครับ นี่สุดยอดครับ ขี่ยังไงให้ขี่ลอยนะครับขี่แบบบารากุนะครับ เลือดกูก็ไม่เพิ่มครับเดี๋ยวกูก็ตายอีกครับ รอบนี้ผมจะไม่ตายนะครับ เพราะเราชาวร็อกบารากุ ครับเนี่ยครับหนีรอดแล้วครับ เอาละนี่ครับ
นี่ครับนี่ก็เป็นวิธีหาปืนนะครับง่ายๆครับ
ครับแบบง่ายๆแบบอาบารากุนะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ fuck you ครับ อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆที่เฮียทุกคน นี่มาสาธิตการไอ้ปลดล็อกรหัสนะครับปริศนานี้หวังว่าทุกคนคงจะนำไปใช้ได้นะครับ
คุณครับ คุณก็แค่ เอาครับ คุณก็แค่แลกมาครับ คุณ
ชักว่าวกันครับอย่างแรกครับ
ครับ คุณใส่0 1 2 3 4ไปเลยครับ1 2 3โอเคครับ ครับ ถ้าเป็นสีเหลืองแปลว่าเลขตัวเลขมันสลับที่นะครับ ถ้าเป็นสีแดงแปลว่าไม่ใช่ครับ คุณลองเอา3ไว้ข้างหน้าดูครับ เอา3ไว้ข้างหลังไม่ได้ งั้นเปลี่ยนตัวนี้เป็น4นี้เป็น5นี้เป็น6ครับ ครับ3ถูกแล้วครับ ต่อไปลองเอา4ไว้ข้างหลังดูครับ แล้วคุณก็ลองเอา3ไว้ตรงนี้ครับ
เฮ้ย3ไม่ได้ครับ3ไม่ได้ครับ3 3ครับ
เอ้ยขอโทษครับขออภัยคุณลองมา5ไว้ตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้ก็ควรเป็น6ดู โอเคครับ
นะเดี๋ยวอีกตัวเดียว
เราเป็น 7ครับ อ๋อไม่ใช่ครับมันเป็น8ครับ
น่า
อย่างนี้แปลว่าถูกกันนะครับ
บาราโกครับจบเพียงแค่นี้ครับ
All my people on the floor, party all night. And want some more, some more. We bout to turn it on another night. We never stop, we roll. We never.